มาก่อนหมู่ติ เอ้ย ขึ้นน้ำมาก่อนหมู่ ลูกสาวอะ โดดโด่งโด่งมา ได้อาบน้ำเย็นสบายแล้วโดดโด่งโด่งมา ขึ้นมาก่อนหมู่เลย น้ำว้า อยากหยอกเด้นั่น อยากหยอกเด้นั่น เห็นมีตังอยากหยอกเด้นั่น มีตังหยอก มีตังหยอกน้องแน่ลูก หยอกน้องแน่ น้องอยากมีหมู่หยอก อยากมีหมู่หยอกเด้นั่น เออ หาหมู่หยอก เอาหยอกน้องแน่ มีตังเอ้ย หาหมู่หยอก <laughs> หาหมู่หยอก <laughs> หยอกน้องแน่ มีตัง <laughs> เอา พองกินหญ้า พองอยากเล่น พองอยากหยอก ขึ้นน้ำแล้วร่าเริง อารมณ์ดี น้ำว้าอารมณ์ดีร่าเริงวันเนี้ย หมู่บ่ทันได้ขึ้นมาเลย มาหยอกน้องได้แล้ว มีตัง มีตังเอ้ย <laughs> เบิดหาหมู่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย หาวหลาย ถ่ายความน่าฮักน้องน้ำว้าให้เบิ่ง หาว <laughs> ว่าสิถืกแม่เด้ <laughs> สุขภาพดี อารมณ์ดี สุขภาพเขาดีเขาก็จะหยอกจะเล่น ตอนนี้ 4 โมงแลงแล้วจ้ะ ขึ้นจากน้ำแล้วเล่น หาว หาวดองดองขึ้นก่อนหมู่แล้วก็เล่น แล้วก็หาว น้ำว้า เป็นจั่งซั้น เล่นกับอ้ายก้านกล้วยนั่น เล่นนำหมาแน่ เล่นนำอ้ายก้านกล้วยแน่ หาวดองดอง <laughs> ความสดชื่นของควายน้อยที่ชื่อน้ำว้า อารมณ์ดี ขี้เล่น สนุกสนานตามภาษาควายน้อย ควายน้อยขี้เล่น ควายน้อยน่ารัก ขึ้นจากน้ำแล้วสดชื่นซะแล้ว เล่นซะแล้ว ค่ำแล้วจ้า 4 โมงแลง กินหญ้าชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงนี่ก็เข้าคอก เข้าคอกกินหญ้าในคอกต่อ นี่คือชีวิตน้ำว้า สนุกสนาน รื่นเริงเบิกบาน แข็งแรงดีจ้า เรารักษาสุขภาพดี คลิปนี้พามาเบิ่งความน่าฮักน้องน้ำว้าจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ